บทที่ 5535 เวลาล่วงเลยมาถึงวันที่ 3 ฉางเซิงโปมาที่ถนนโบราณก่อนเวลาเพื่อรอข่าวดีจากจางเอ้อเหมา ในเวลานี้ฉางเซิงโปรู้สึกประหม่าและวิตกกังวล ตามคำสั่งของจักรพรรดิเขาต้องโจมตีครอบครัวอันก่อนเที่ยงคืนของวันนี้นั่นคือก่อน5 ทุ่ม และฉางเซิงโปก็วางแผนที่จะไปที่คฤหาสน์ว่านหลิว ตรงเวลา1 ทุ่มคืนนี้ ในเวลานั้นเขาจะมองหาจุดซุ่มโจมตีที่ปลอดภัยในคฤหาสน์ว่านหลิวอย่างเงียบๆและรอโอกาสเมื่อถึงเวลาเขาจะโจมตีและฆ่าสมาชิกครอบครัวอันทันที ดังนั้นความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาในวันนี้คือการได้รับอาวุธวิเศษอื่นๆจากจางเอ้อเหมาก่อน1 ทุ่ม ดังนั้นแม้เขาจะรู้ว่าจางเอ้อเหมาอาจจะไม่เปิดแผงขายของจนกว่าจะเที่ยงหรือแม้แต่ในตอนบ่าย แต่เขาก็มาที่ถนนโบราณตั้งแต่ตอนเช้าตรู่และรออย่างใจจดใจจ่อ แต่วันนี้จางเอ้อเหมาก็เหมือนเดิมคือสายตามปกติและเขายังไม่มาจนกว่าจะถึงช่วงบ่าย เมื่อเห็นจางเอ้อเหมาฉางเซิงโปก็ไม่สนใจเรื่องการที่รอคอยอีกฝ่ายและวิ่งไปหาเขาอย่างรวดเร็วและถามว่าเอ้อเหมาเป็นอย่างไรบ้างนายได้ติดต่อกับเจ้านายหรือยัง เขาส่ายหัวและพูดอย่างช่วยไม่ได้ ฉันขอโทษขอโทษด้วยครับเจ้านายบอกฉันว่าวันนี้ยังไม่สามารถส่งสินค้าได้ ขณะที่เขาพูดจางเอ้อเหมาเห็นสีหน้าผิดหวังของฉางเซิงโปและรีบเสริม แต่เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เขาได้สินค้ามาอีกชุดหนึ่ง และตอนนี้เขามีสินค้าอยู่ในมือมากมาย ดังนั้นเขาจึงวางแผนที่จะรออีกสัก2 วันเพื่อรวบรวมสักชุดหนึ่ง หากคุณสนใจรออีก2 วันแล้วครั้งนี้บางทีอาจไม่ต่ำกว่า5 หรือ 8 ชิ้นจะออกให้คุณโดยตรงเลย ฉางเซิงโปถามด้วยความประหลาดใจ มีสินค้ามาเพิ่มเหรอ เขาเอามาจากที่ไหนเป็นของเก่าประเภทใด จางเอ้อเหมาส่ายหัวและพูดว่า เรื่องนี้เจ้านายไม่ได้บอกฉันหรอก ว่าพวกเขาไปเอามาจากที่ไหน เพราะฉันเองก็มีหน้าที่แค่ขายเท่านั้น แต่ไม่ต้องกังวลฉันจะส่งให้คุณภายใน2 วันแน่ ฉางเซิงโปถอนหายใจด้วยความเสียใจและพูดว่า เฮ้ พูดตามตรงเอ้อเหมาคืนนี้ฉันจะนั่งรถไฟไปเยนชิงแล้ว และพรุ่งนี้ฉันก็ได้จองตั๋วเครื่องบินจากเยนชิง ไปอาร์เจนตินาแล้วและพรุ่งนี้ฉันจะออกจากหัวเซี่ยโดยตรง มันจบไปแล้ว จางเอ้อเหมาถามด้วยความประหลาดใจ ท่านผู้เฒ่าทำไมคุณถึงรีบร้อนเช่นนี้ แย่จัง ใบหน้าของฉางเซิงโปดูลำบากใจนิดๆและเขาพูดพร้อมกับตำหนิตัวเองเล็กน้อยว่า ทำไมนายถึงพูดแบบนี้ความหมายของนายก็คือทำไมฉันถึงต้องรีบกลับใช่ไหม นายจะไปรู้อะไรฉันออกมาข้างนอกนานเกินไปแล้วจริงๆ และมันก็ได้เวลากลับแล้วภรรยาและลูกๆยังรอฉันอยู่ จางเอ้อเหมาโพล่งออกมา ไอ้หยา อีก2 วันเองรออีก2 วันคุณบอกพวกเขาก่อนสิคนดีรอฉันก่อน คุณอยู่ที่นี่อีก2 วันส่วนนอกนั้นไม่ต้องกังวลฉันจะขอให้เขานำสิ่งที่ดีที่สุดมาให้คุณก่อน ฉางเซิงโปส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ ฉันรอไม่ไหวจริงๆ ถ้ายังไงนายโทรไปบอกเขาว่าถ้ายังอยากส่งของ ให้เขาส่งมาตอนนี้ยังพอมีเวลาอยู่ ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินตราบใดที่ของถึง และดีแม้ว่าจะให้ฉันเพิ่มราคาเป็น2 เท่า ฉันก็ไม่มีปัญหา จางเอ้อเหมายักไหล่และพูดว่า เมื่อกี้ฉันคุยกับเขาทางโทรศัพท์แล้ว อีกฝ่ายบอกว่ามันไม่สะดวกสำหรับเขาจริงๆ ฉันจึงบอกว่าเอางี้ฉันจะขับรถไปรับที่นั่นเองก็ได้ แต่พวกเขาก็บอกว่าอย่างเร็วที่สุดคือวันมะรืนนั่นแหละ ขณะที่พูดจางเอ้อเหมาก็พูดอีกครั้งว่า บอกความจริงให้เหตุผลที่คนเหล่านี้สามารถทำธุรกิจนี้ได้มาจนถึงทุกวันนี้โดยไม่ถูกจับ ก็เพราะพวกเขาไม่ได้ใส่ใจเงินเป็นอันดับแรกแต่เอาความปลอดภัยมาก่อนนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาไม่ล่มมาหลายปีแล้ว ถ้าใครสามารถเปลี่ยนแผนเดิมของพวกเขาได้โดยราคาที่สูง พวกเขาคงจะถูกตำรวจจับไปนานแล้ว เมื่อฉางเซิงโปได้ยินเรื่องนี้ หัวใจที่ปรารถนาอาวุธวิเศษนั้นได้ตายไปแล้วอย่างแท้จริง เขาพยักหน้าเบาๆด้วยความผิดหวังอย่างมากและถอนหายใจ ดูเหมือนว่าครั้งนี้คงจะไม่มีโอกาสที่จะได้ร่วมมือกันอีกแล้ว จางเอ้อเหมาก็ดูเสียใจเช่นกัน กรณีนี้มันคงจำเป็นแล้วล่ะครับ เมื่อมีโอกาสเราค่อยร่วมมือกันอีกครั้ง ขณะที่เขาพูดจางเอ้อเหมาก็พูดอีกครั้ง อย่างไรก็ตามคุณรอจนถึง1 ทุ่มไม่ได้หรือ ไม่ใช่อะไรหรอกเผื่อฉันสามารถที่จะต่อสู้เพื่อคุณในเรื่องนี้ได้ ถ้าฉันสามารถได้รับสินค้าฉันจะรีบไปหาคุณที่โรงแรมทันทีโอเคไหม ฉางเซิงโปสูญเสียความหวังในใจแต่เขาพยักหน้าด้วยความโล่งอกเมื่อได้ยินคำพูดของจางเอ้อเหมา และพูดว่างั้นฉันจะรอนายถึง1 ทุ่มที่โรงแรมก็แล้วกัน ตามนั้น จางเอ้อเหมาพยักหน้าอย่างหนักและพูดว่าทันทีที่ได้รับของฉันจะรีบไปทันที เหตุผลที่เย่เฉินขอให้จางเอ้อเหมาล่อใจและทดสอบฉางเซิงโปด้วยสินค้าจำนวนมากในวันมะรืนนี้เพื่อกระตุ้นเขาให้ถึงขีดสุด เพื่อดูว่าเส้นตายเป็นคืนนี้จริงไหม และมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ใช่หรือเปล่า หากฉางเซิงโปรู้ว่าอีก2 วันมีโอกาสสูงมากที่ตัวเองจะได้ของวิเศษเพิ่ม 5-8 ชิ้น แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะรอได้ แสดงว่าเวลานี้ถูกจักรพรรดิกำหนดไว้แล้ว และไม่มีที่ว่างสำหรับการเปลี่ยนแปลงใดๆ บทที่ 5536 ในเวลานี้หลังจากบอกลาจางเอ้อเหมาแล้วฉางเซิงโปผู้ผิดหวังก็ออกจากถนนโบราณอย่างเศร้าใจ เขารู้ว่าหากเจ้านายของจางเอ้อเหมายังมีอาวุธวิเศษอยู่ในมือ เขาคงจะไม่โชคดีกับมันอีกแล้วและในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า เขาต้องกลับไปเตรียมการคืนนี้เขาจะไปที่คฤหาสน์ว่านหลิวและเปิดฉากสังหารหมู่ครอบครัวตระกูลอัน ไม่กี่นาทีต่อมาเย่เฉินก็ได้รับข้อความจากจางเอ้อเหมา ข้อความนี้เป็นเพียงประโยคเดียวนั่นคือ ผู้ซื้อไม่สามารถรอจนถึงวันมะรืนได้ เมื่อเห็นคำพูดเหล่านี้เย่เฉินก็รู้ว่าฉางเซิงโปจะดำเนินการกับครอบครัวตายายของเขาในคืนนี้อย่างแน่นอน ในขณะนี้กล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นว่าฉางเซิงโปเพิ่งกลับมาถึงโรงแรมและไม่มีการดำเนินการอื่นใดในขณะนี้ แต่เย่เฉินไม่สามารถนั่งนิ่งได้อีกต่อไป เขาให้คนของเขาดูทุกการเคลื่อนไหวของฉางเซิงโปไว้ จากนั้นเขาก็ขับรถกลับไปที่ทอมสันยิปปิน ขึ้นไปที่ห้องนอนของเขาและภรรยา เย่เฉินหยิบปากกาและกระดาษออกมา และทิ้งจดหมายไว้ให้เซียวซูหลัน ในจดหมายฉบับนี้เย่เฉินได้อธิบายประสบการณ์ชีวิตของเขาอย่างรวบรัด และในขณะเดียวกันก็แสดงความขอโทษที่ปิดบังหลอกลวงเซียวซูหลันมาเป็นเวลานาน ในย่อหน้าสุดท้ายของจดหมายเย่เฉินบอกเซียวซูหลันว่าหากไม่เห็นเขาให้เธอไปที่วิลล่าเดี่ยวในโรงแรมบ่อน้ำพุร้อนนำยาอายุวัฒนะที่เขาเอาไว้ในตู้เซฟไปด้วยแล้วให้เธอพาพ่อแม่ไปด้วยและทิ้งจินหลิงซะ นอกจากนี้เย่เฉินยังทิ้งบัตรแบล็กโกของเขาไว้ให้กับเซียวซูหลันอีกด้วย สิ่งที่เย่เฉินคิดก็คือถ้าเขาสามารถกลับมามีชีวิตได้เขาจะทำลายจดหมายฉบับนี้ให้หมดแต่ถ้าเขาไม่สามารถกลับมามีชีวิตได้เมื่อเซียวซูหลันกลับจากสหรัฐอเมริกาเธอก็จะสามารถเห็นจดหมายฉบับนี้ได้ จดหมายฉบับนี้เป็นความประสงค์ของเขาเอง หลังจากเสร็จสิ้นทั้งหมดนี้ก่อนที่ฉางเซิงโปจะออกจากโรงแรมเย่เฉินก็ออกจากบ้านและเตรียมที่จะขับรถไปที่โรงแรมบ่อน้ำพุร้อนซึ่งก็คือจุดที่เขารอการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของฉางเซิงโป เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วเมื่อเย่เฉินอยู่ในบ้านพักระดับกลางในบ่อน้ำพุร้อน ในเวลานี้ฉางเซิงโปยังไม่ออกจากโรงแรมแต่เย่เฉินมาถึงที่วิลล่าบ่อน้ำพุร้อนแล้วและถอดเสื้อผ้าแช่ตัวในบ่อน้ำพุร้อนสักพักเพื่อให้ร่างกายของเขาผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์ เวลา 18:30 น.เย่เฉินเปลี่ยนเป็นชุดสูทสีดำสำหรับงานราตรีเก็บอาวุธอาถรรพ์ที่มีมนต์ขลัง2ชิ้นได้แก่ยันสายฟ้าและใบมีดเจาะวิญญาณและหยิบยาเป่หยวนไว้เพิ่มเรกิ3เม็ดยาอายุวัฒนะ3เม็ด และยาปรับปรุงรูปร่าง3เม็ดพกไว้ใกล้ๆร่างกายของเขา ยาเป่หยวน3เม็ดนี้สามารถเพิ่มเรกิของเย่เฉินได้อย่างเต็มที่และคู่ต่อสู้ของเขาก็สูญเสียเรกิให้กับไม้สายฟ้าไปเยอะแล้วด้วยแผนการที่พิเศษของเขาทำให้อัตราการชนะก็เพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นกัน ยาอายุวัฒนะเป็นยารักษาหากเย่เฉินพ่ายแพ้ในการต่อสู้ยาอายุวัฒนะยังสามารถช่วยให้เขาฟื้นตัวได้ในระดับหนึ่ง สำหรับยาปรับปรุงรูปร่างหรือยาเกิดใหม่นี้เป็นยาช่วยชีวิตที่ดีที่สุดสำหรับเย่เฉินแล้วผลลัพธ์จะดีมากกว่ายาอายุวัฒนะแล้วก็ดีกว่ายาบำรุงเลือดรักษาหัวใจซะอีก หากฝ่ายตรงข้ามเป็นผู้แข็งแกร่งจริงๆยาเกิดใหม่นี้สามารถช่วยชีวิตเขาได้ในช่วงเวลาวิกฤต เย่เฉินรู้สึกว่าการมียาเหล่านี้อยู่เคียงข้างตัวเองเขาเชื่อว่าเขาสามารถต่อสู้กับท่านเอิร์ลแห่งองค์กรกอบกู้หมิงได้นอกจากนี้เขายังเตรียมตัวมาอย่างดีไม่น่าที่เขาจะพบกับอันตรายอย่างที่หลินหว่านเอ๋อทำนายไว้ นอกจากนี้เย่เฉินยังทิ้งแหวนที่หลินหว่านเอ๋อมอบให้เขาและราชินีเถาวัลย์ที่คุณยายเจียงมอบให้เขาไว้ในตู้เซฟ หลังจากเตรียมการทั้งหมดแล้วเย่เฉินก็ได้รับข้อความจากเฉินเจอข่ายว่าฉางเซิงโปออกจากโรงแรมแล้วและตอนนี้เขาโบกแท็กซี่ที่หน้าประตูโรงแรมมุ่งหน้าออกจากเมืองไปทางโรงแรมบ่อน้ำพุร้อนชองเซลิเซ่ฮอตสปริงแล้ว วันนี้เฉินเจอข่ายและหงห้าไม่ได้ฝึกซ้อมกับหงฉางชิงเพราะเย่เฉินขอให้พวกเขามาสนับสนุนและช่วยเหลือตัวเองในภารกิจครั้งนี้ เฉินเจอข่ายมีหน้าที่ตรวจสอบฉางเซิงโปในขณะที่หงห้า standby ตลอดเวลาเพื่อรอคำสั่งของเย่เฉิน เมื่อได้รับข่าวว่าฉางเซิงโปออกมาแล้วดวงตาของเย่เฉินก็ฉายแววเคร่งขรึมและเขาพูดอย่างเย็นชาว่าในที่สุดวันนี้ศึกชี้ขาดแกกับฉันก็มาถึง หลังจากนั้นเขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือของเขาโทรหาหงห้าทันทีและบอกเขาว่า หงห้าได้เวลานำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นมารอผมที่ประตูวิลล่าแล้ว หงห้าซึ่งกำลังรอคำสั่งอยู่ที่โรงแรมบ่อน้ำพุร้อนด้านล่าง กล่าวทันทีด้วยความเคารพว่า ครับคุณชายฉันจะเอาเครื่องขึ้นไปเดี๋ยวนี้ นาทีต่อมาเสียงคำรามของเฮลิคอปเตอร์ก็ดังขึ้น เฮลิคอปเตอร์พลเรือนสมรรถนะสูงได้มาถึงนอกวิลล่าแล้ว และค่อยๆร่อนลงบนพื้นราบด้านนอกประตูวิลล่า เย่เฉินตบเท้าก้าวออกไปข้างหน้า แต่เพียงเสี้ยววินาทีก่อนออกจากห้องใต้ดิน เขาก็พลันนึกอะไรบางอย่างได้และหยุดทันที ครู่ต่อมาเมื่อเย่เฉินเดินออกจากวิลล่าเฮลิคอปเตอร์ก็หยุดนิ่งๆที่หน้าประตูแล้ว เย่เฉินขึ้นเฮลิคอปเตอร์และหงห้าในห้องโดยสารพูดด้วยความเคารพว่า คุณชายเย่คำสั่งต่อไปของท่านคืออะไรเหรอครับ เย่เฉินมองมาที่เขาจากนั้นมองไปที่นักบินและบอกเขาว่า หงห้าคุณไม่ต้องทำอะไรแต่จะให้คุณไปจากที่นี่ก่อน ตราบใดที่มีนักบินคอย standby อยู่ที่นี่ตลอดเวลา นอกนั้นก็ไม่เป็นปัญหา แล้วเขาก็หันไปพูดกับนักบินว่า จากนี้ไปนายจะรอผมอยู่ที่นี่และนายต้องเตรียมเฮลิคอปเตอร์ให้พร้อมที่จะบินขึ้นได้ตลอดเวลา ตราบใดที่ผมบอกว่า go คุณก็แค่บินด้วยความเร็วที่เร็วที่สุดและไปที่คฤหาสน์ว่านหลิว นักบินพูดทันที รับทราบครับคุณชายเย่ หงห้ารีบถาม คุณชายคุณจะไปงานสำคัญอะไรที่คฤหาสน์ว่านหลิวเหรอครับขอหงไปด้วยเถอะครับ ไม่จำเป็น เย่เฉินพูดเบาๆ คุณอยู่เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยที่นี่ ทันใดนั้นหงห้าก็รู้สึกกระวนกระวายใจอย่างอธิบายไม่ถูกและอดไม่ได้ที่จะถามว่า คุณชายเย่คุณจะทำอะไรก็ตามหงห้าอยากตามไปช่วยคุณด้วยอย่างน้อยๆก็ให้ฉันเป็นมือเป็นเท้าช่วยก็ยังดี เย่เฉินโบกมือและพูดอย่างจริงจังว่า ฟังนะหงห้าผมต้องการให้คุณอยู่ที่นี่และผมมีงานที่สำคัญมาก คุณเท่านั้นที่จะทำงานนี้ได้ หงห้ารีบพูดว่า คุณชายเย่โปรดออกคำสั่งมาได้เลยครับ เย่เฉินพูดทีละคำ หงห้าไม่ว่าคืนนี้ข้างนอกจะวุ่นวายแค่ไหน หรือเกิดอะไรขึ้น อย่าเปิดเผยที่อยู่ของผมให้ใครรู้ และอย่าให้ใครออกไปจากที่นี่ถ้าพรุ่งนี้ก่อนรุ่งสางผมยังไม่กลับมา คุณบอกทุกคนว่าอย่าตามหาผมและหลังจากที่ทุกอย่างสงบลงให้รีบแยกย้ายกันไปจากนั้นทุกคนจงแสร้งทำเป็นว่าไม่เคยรู้จักผม เข้าใจไหม